พบกับอาณาจักรโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี มีรถให้เลือกมากมายวันนี้ภูมิใจนำเสนอ TOYOTA FORTUNER โฉมแชมป์เครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้บอกเลยว่ารถหายากมากราคาเบาๆ มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยวันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับจะให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับวันนี้เรามี1คันภูมิใจนำเสนอ TOYOTA FORTUNER 3.0 V เกียร์ออโต้บอกเลยนี่ครับรถหายากมากนะครับอยู่ข้างหลังนี้เองนะครับเมื่อก่อนรุ่นนี้บอกเลยว่าราคาเอาเรื่องเลยนะครับวันนี้ราคาเบาๆเดี๋ยวแจ้งอีกทีท้ายคลิปนะครับวันนี้เราอยู่กับโฉมนี่เลยนะครับโฉมแชมป์นะครับ FORTUNER โฉมแชมป์เมื่อก่อน รุ่นนี้เป็นตัวฮิตเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 3.0 V ไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับมันจะมีลูกแก้วนะลูกค้า มันจะเพิ่มความสว่างไสวให้ เวลาค่ำๆกลางคืนนะครับมีสเกิร์ตนะครับติดสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยมีไฟตัดหมอกให้ครบครันนะครับตัวนี้แต่งเขาเรียกว่าหูกระจกมาให้นะครับลูกค้าเรียบร้อยนะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี้แม็กที่ให้มานะครับเป็นแม็ก 265/65 R17 นะครับแม็ก6รูนะครับตอนนี้ก็ถือว่าความนุ่มนวลนะครับยางที่ให้มาเป็นยางมิชลินเลยตัวนี้ก็ถือว่าเวลาลูดขึ้นนะก็นุ่มนวลสะดวกสบายนะครับตัวนี้ก็ได้โอเคเลยตัวนี้นะครับมีหูกระจกให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะครับสีขาวนะครับเป็นขาวมุกนะครับลูกค้าเวลาโดนแดดอย่างเงี้ยแหละมันก็จะมีระยิบระยับขึ้นมานะครับลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่าเมื่อก่อนถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้สีนี้ต้องเพิ่มตังค์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าให้มาสุดๆเลยมีบันไดข้างให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้มีมือจับนะครับมีราวหลังคานะครับลูกค้าเวลาลูกค้าจะใส่ของเพิ่มก็ ซื้อ ราวหลังคามาใส่ได้เลยนะครับก็สามารถบรรทุกของได้สะดวกสบายเลยนะครับข้างหลังนะครับลูกค้าไฟนะครับเป็นไฟเขาเรียกว่า ไฟคล้ายๆไฟโดนัทนะครับลูกค้าตัวนี้ก็ แดง ดำใสนะถือว่าอยู่ในโคมเดียวกันเลยก็ถือว่ามองจากไกลๆนะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตอบโจทย์เลยนะครับสัญลักษณ์ 3.0 นะครับเครื่อง 3,000 D4D นะครับเครื่อง Common Rail นะครับ VN Turbo นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง VN แล้วนะครับให้แรงม้าแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้มีที่ปัด กระจกหลังให้ด้วยนะครับเวลาเราขับ SUV ขับเวลาฝนนะมันก็จะมีฝุ่นมีอะไรเราสามารถตัดได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคสัญลักษณ์รุ่น V นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะลูกค้าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมาดูข้างในกันครับลูกค้านี่พอเปิดเข้ามานะมิติโดยรวมนะครับก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับตัวนี้เป็น สีครีมนะตัดด้วยลายไม้นะครับลายไม้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้พอเข้ามานั่งนะครับลูกค้าก็ถือว่ามิติโดยรวมกว้างขวางสะดวกสบายนะครับตัวนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับลูกค้า เลื่อนหน้าหลังนะครับสูงต่ำได้นะครับนี่เลยนะครับ ปรับเบาะได้ตัวนี้ก็ ตัวท็อปนะครับให้มาครบครันนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็มีเดินลายไม้ดูครับลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้มี multifunction บวกลบนะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ปรับเพลงนะครับโหมดต่างๆนะมี cruise control นะครับล็อกความเร็วให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับควบคุมกระจกปรับกระจกอยู่ตรงนี้เลยนะครับพับหูกระจกนะครับลูกค้าอยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าให้มาครบครันปรับระดับไฟได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับมาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันครับลูกค้านี่นะครับมิติโดยรวมนะครับมีจอนะครับจอขนาดใหญ่นะครับมีโหมดต่างๆให้เล่นมากมายเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้แบบฟันปลานะครับลูกค้าตัวนี้ก็ถามว่าดียังไงฟันปลาดีก็คือ มันจะ safety ลูกค้ากันลูกค้าเข้าเกียร์ผิดนั่นเองนะครับตัวนี้มี L2 นะครับ L คือ low ไว้ขึ้นเขานะครับ2ก็1 2 3นะครับ D4 เข้ามาครบครันนะครับตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ รายละเอียดเบาะสีครีมนะครับดูกว้างขวางสะดวกสบายนะครับจากหัวถึงเพดานนะครับคนขับนั่งได้โอเคเลยสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกันครับ นี่ชึ่งเดียวติดเลยนะครับแอร์นะครับเป็นดิจิตอลก็จะขึ้นสัญลักษณ์เข้ามานะครับเวลาถอยนะครับลูกค้าก็จะมีกล้องส่องหลังให้เรียบร้อยนี่นะครับก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยนะครับแอร์ดิจิตอลเป็นตัวเลขสามารถปรับได้เลยนะครับ มานั่งข้างหลังกันนะครับลูกค้าก็ถือว่ากว้างขวางสุดสบายนะครับเหยียดขาที่สุดเลยนะครับเบาะตัวนี้ก็สามารถปรับเอนได้นะนี่นะครับเบาะสีครีมนะครับมีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับแอร์ไม่ต้องมาแย่งคนข้างหน้าเลยนะครับมีแอร์เข้ามาให้ผู้โดยสารทุกจุดเลยนะครับก็ถือว่าโอเคสะดวกสบายนะครับนั่งสะดวกสบายดีนะครับลูกค้าก็โอเคตอบสนองดีเดี๋ยวพาไปดูแถวที่3แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระครับมาดูห้องเก็บสัมภาระกันครับนี่นะครับพอเปิดเข้ามานะครับลูกค้าเวลาไม่มีผู้โดยสารนะเราก็สามารถปรับ พับเบาะขึ้นแบบนี้ได้นะครับ เราก็สามารถจุสัมภาระได้เยอะขึ้นนะครับ เวลาถ้ามีผู้โดยสารที่เยอะนะเราก็ปรับเบาะลงนี้ลงมาได้นะครับ ก็สามารถนั่งได้ 7 ที่นั่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอเนกประสงค์ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์นั่นเองนะครับมาดูห้องเครื่องนะครับลูกค้านี่นะครับเป็นเครื่อง นะครับ common rail D4D นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเหลือๆนะครับ สามารถขึ้นเขาลงห้วยได้สะดวกสบายนะ ตัวนี้กำลังบอกเลยว่าเหลือๆมากๆนะครับ ตัวนี้ก็รองรับน้ำมันนะครับดีเซล B7 ได้สะดวกสบายครบครันเลยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้า TOYOTA FORTUNER 3.0 V คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ รถปี 14.15 นะครับ หรือว่าปี 2558 นะครับ ตัวนี้รถใหม่ ราคาน่าจะจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ1.6 ล้านนะครับ ตัวนี้หายไปนะครับ เกินครึ่งนะครับ ราคาเปิดเบาๆแค่ 690,000 บาท 690,000 บาท รถปี 2558 เครื่อง 3.0V ตัวท็อป หายไปเป็นล้านนะครับลูกค้า บอกเลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาเซลล์ไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์ไว้ด้วยโอกาสหน้ามีอะไรดี เดี๋ยวเซลล์ไผ่รีวิวให้ดูแบบนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้า